เบิ่งการเฮ็ดมีด
วันนี้นะถ้าถ้าถ้าเฮ็ดก็คือ ถ้าสั้นก็คือถ้ามันสั้นก็ก็ ดวงมันเลย
อืม ครับ
ต้องเอามันสั้นแค่นี้ครับแค่นี้
ครับ
อย่าให้อย่าให้มันเสมอกัน
อืม ครับ
อันอันอันนี้ก็ซื้อมาเป็นเส้นนะนี่ก็ได้
ครับ อืม
หกเมตร
อืม
สามร้อยอันนี้ยังอยู่ประมาณสามเมตร
โอ้
สามร้อยสิบสามบาท
อืม เส้นหนึ่ง เรตเส้นหนึ่งว่าเถาะ
แมน เลท
ครับ อ้าว พ่อเพิ่นก็สิชุบ
เอามันนี่จะชุบให้เบิ้งมันนะ
มีด มาเบิ่งพี่น้อง
ชุบความแข็งแกร่งบาดนี้นะ
อันนี้คือสิชุบเอา เอาคม เอาความแข็งแกร่งเด้พี่น้อง
ครับแข็งแกร่งความแข็งของมีดแบบนี้
นี่ นะ
ชุบน้ำเปล่าๆแต่ว่าเหล็กมันจะแข็ง
โอ้ <coughs>
ท่านกับท่านไม่กุง
ครับ โอ้ ต้องมี
แมน
ถ่านอันอื่นก็บ่ได้
ท่านท่านอันนี้คือ
ครับท่าน
เวลาเขาเผานี่ก็คือกองขึ้นแล้วก็เผาคือเผาพี่นี่
อ๋อ ครับ
แล้วก็บันนี้มามาดูว่าเออมันเป็นเริ่มเป็นท่านแล้วเขาก็เอาน้ำมอดเอา
โอ้ครับ
แมน บริเวณเผาคือ
บ่คือเผา คือถ่านไฟปกติ
แมน แมนแมนอันนั้นมันนั่งบ่ได้อยู่นี่มันก็ปรับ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 มันความกล้าของมัน
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
เออ
โอ้
แต่ว่าทานที่ดีที่สุดนี่ มันจะเป็นไม้ไม้กุงไม้จาก
ครับ อืม ๆ ครับ
ไม้สะแบงแบบนี้
ครับ
รองลงมาก็เป็น ไม้ว่า
อืม
อันนี้คือท่านอันนี้คือ พระเจ้าไปซื้อไม้ไม้ที่เขาตายอยู่ทุ่งนาไม้แกนร่อนแล้ววันนี้เขาไปซื้อเอามาเผามาเผาเอง
ครับ โอ้ ครับ โอ้ เอาไม้แกนลอนมาเผา
ครับไม่ถอด
มันจะได้หลาย
อ๋อ บ่ได้เอา โอ้ มัน มันแตกต่างกันแม่นบ่
แตกต่างกันครับและก็ความกล้าของมันที่
ครับแตกต่างกันครับ ความกล้า
สิต่างกันเลยอ๋อ
แต่ก้อนแต่ก้อนนี่อยู่อยู่อยู่นี่ฮัน รอพีชขาย
ครับ
เฮ็ดพีชไถนาเฮานี่
อืม ๆ ครับ
แต่ก่อนรอพี่เขา
ตั้งแต่สมัย้
โอ
ตั้งแต่สมัยปู่ย่า
มาถ้าเห็นพี่วะ
ครับเออ ๆ ๆ ๆ
นั่นแหละรอจากนี่ของเขตอำเภอเฮานี่พี่มันเดียวในรอครับ
รอจากนี้
รอพี่ไทไถนาควายแต่ก่อน
ไถนา อั่น ผานแหลมเราอะน่ะ
ครับผ่านแหลมมานั่นน่ะไถควายนั่นน่ะ
อ๋อ
นี่ต้นกำเนิดนี่เลยนะครับ
รอพีชเออพีช
อยู่นี่แม่นบ่ครับ
ครับ
อยู่นี่เริ่มต้น
อ๋อ
แล้วก็ทิศเอาลูกศิษย์ลูกหาไปหลายสาขาอยู่
โอ้บ่ บ่มีบ่รึ บ่หลงเหลืออันเก่ามี
บ่มี
ยัง
โอ
มันหลายปี้แล้วเต่ามันหลาย
ผม ก็หลายปีแล้วพอมันจะมีรถไถ
พี่น้อง คือต้น ต้นกำเนิดของการเฮ็ดผาน
ครับ
ผานไถโบราณนี่
ครับอยู่นี่ครับ
คือเป็น เป็นหมู่บ้านต้นต้นของประเทศของ
แมน
ครับ
อำเภอ
ของอำเภอเลยครับนี่ของ
ของอำเภออากาศอำนวยเด้พี่น้อง ที่ ที่เฮ็ดอยู่นี่ โอ้ แต่ว่าผาน
ไม่ผมเกิดมาหกสิบปีลืมตาเห็นพ่อเห็นหรือไง
โอ้แต่เสียดายผานเก่าบ่ยังพี่น้องคือคือบ่ได้เก็บรักษาไว้เนาะ
บ่มี
ครับ
โอ้ พี่น้อง เอา เดี๋ยวเรามาเบิ่งเพิ่นเอาชุบมีดก่อนพี่น้อง
เวลา เวลาเขาเอาใช้ไฟนี่เขาก็ต้อง ให้มันแดงเสมอกัน
อ๋อ ครับ
ไร
เออไล่
ไรเนื้อ
คมให้มันแดงเสมอกันปึ๊บ
ครับผม
สมมติว่ามองนี่ดำมองนี่แดงนี่มองมองแดงอัน มันที่เป็นเหล็กกล้าถ้ามองดำมันที่เป็นเหล็กอ่อน
ครับ
มันที่อ่อนมันมันที่เสมอเสมอกัน
อืม <coughs> ครับ
เอาฟันกาแฟมันเป็นฟัน แตกต่างกันตรงนั้น
อ้าว พี่น้อง โอ้ บางหม้องเขาเจ้าใช้เครื่องตีเนาะ
ครับแต่แต่แต่สู่เขาบ่ได้ครับเพราะน้ำหนักของเขาจะรู้คือแรงสัมผัสสู่แรงสัมผัสบ่ได้
แต่อันนี้เราเราแฮ่งตี อืม
เพราะเป็นโยคนใส่เครื่องนวดนั่นบ่ดี
โอ้ พี่น้องเอ๊ย ชุบมีดนี่บ่แม่นเอาเผาไฟแล้วจุ่มลงเบิดดวงเด้อพี่น้องเอ๊ย คันแม่นผมก็จุ่มลงแล้วพี่น้อง เอาเฉพาะคมมันเดะนี่พี่น้องเอ๊ย
สามครั้งแล้วทีนี้ก็ดูสี
โอ้ พี่น้อง
ดูสี
ครับ
ถ้าถ้ามันเริ่มเรื่องแล้วเราก็กำไว้กำให้มันเล่นมาท่อกัน
อืม ครับ
นี่มันเรื่อง ตัวใดมันบ่เรื่องเราก็จะต้องกำมัน
อืม
คือกำกำกำไว้นี่เอาน้ำซุปแล้วก็กำไว้นี่ ถ้าว่ามันสีมันพอดีแล้วก็ คือ สีมันเสมอกันเนี่ย เวลาเราฟันมันก็เสมอกันมันที่บ่มีมองอ้อนมองมอง
อืม ครับ
บิดมองเบี้ยวนี่
อืม โอ้ นี่พี่น้อง การชุบมีดพี่น้อง เบิ่งการชุบมีดซะก่อนมื้อนี้ มาบ่ทันเพิ่นตีพี่น้องเอ๊ย
ห้ามห้ามโตน ถ้าโตนก็ต้องขาด
อืม ครับ
และบัดนี้ถ้าถ้าเอาไปผมจะบอกวิธีว่า
ครับ
อัน ถ้าถ้ามันถ้ามัน กล้าเกินไป
กล้าเกินไป
กล้าเกินไป ติดไฟแก๊สเอาขึ้นเลย ติดไฟแก๊สเอาปุ๊บคือมันว่าเอาไปฟันแล้วมันที่เป็นบินออกนิดๆน้อยๆ
อืม ครับ
เป็นแก้วตะกแตนนี่
ครับ
บัดนี้รถ ติดเอานี่จุ่มน้ำปั๊บ ติดไฟแก๊สก็เอาลนเลยลนไฟแก๊สลนลบไปลบมาน้ำน้ำพานี่นะมีดนี่แห้ง
อืม
เอาคืนมาจุ่มน้ำคือเก่า
อืม
แล้วนี่ความกล้ามันจะลดลงมานิดนึง
จุ่ม จุ่ม จุ่มนี่คือจุ่มเบิดดวงบ่ หรือว่าจุ่ม
ครับดวงเลยครับ
จุ่มมดดวงครับจุ่มมดดวงปุ๊บ
เออจุ่มจุ่มเบิดดวงซะก่อนโอ้
แล้วก็เอาข้างเลยไฟนี่ข้าง
ครับ อืม
ทางให้มันน้ำมันผ้าแห้ง
น้ำน้ำพานี่เริ่มแห้งแล้วนี่เริ่มเริ่มเริ่มแห้งมันก็เออมันแห้งเปิดปุ๊บเราก็เอามาจุ่มน้ำคืน
ครับ ครับ
คือถ้าเอาหาปลาไว้นี่ความอ่อนมันจะอ่อนลงไปเรื่อยๆ
อืม
มานี่ความกล้านี่ก็มันมันจะลงมานิดนึงมันนี่ก็ไปฟันรถมันนี่ที่พอดีเป๊ะเลยมันนี่
ครับ
มันจัง
อืม
คือเวลาแก้แก้
บ่บิน ว่าจังบ่บิน
คือ
ปัญหาครับไม่ต้องมาหาสร้างก็ได้คือสร้างบอก
แก้ แก้ปัญหา อืม ครับ
มันมันอยู่ไกลสร้างวะ
ถ้าว่า มันบ่ดีนี่เอาคืนมาห้าสร้างบ่ได้ให้บ่ได้ให้เสียเงินบ่ได้ให้เสียเงิน
อืมครับ ๆ พ่อเพิ่นก็สิเฮ็ดใส่ปอกติบัดนี้ ใส่ด้าม
ใส่น้ำใส่ตาม
อันนั้นแม่นหยังบัดนี้น่ะ อัน
ตามค้างให้อันนี้ก็ไฟแก๊สครับ
หั่นไหม หั่นไหม อันที่พ่อใส่อะน่ะ
นั่นก็ไฟแก๊สทุบมุนๆแล้วเอาใช้
เป็นในยางคือกันกันมันกันมันหลุดนะครับผม
คือคือตัวแทนของ
คั่ง
คั่ง
ครั้ง
เออ แท่นคั่ง
อ๋อแทนคั่ง
อันนี้ดีกว่าครั้งอีก
ดีกว่าคั่งบัดนี้ตัวนี้
แม่นหยังเกาะน่ะ อั่น
กับไฟแก๊สเท่านี้นะพลาสติก
มันเป็นพลาสติกเขาอะนะนะไฟแช็กเขาอะนะ
โอ้ ไฟแก๊สโอ้
ไฟแก๊สเท่านี้นะ
เอาไฟเอาเอาพลาสติกของมัน
อ๋อ
มันจะเหนียว
มันจะเหนียว
อือ ๆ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  แทนคั่ง แต่ก่อนคั่งเนาะ
แต่ก่อนคั่ง
ตอนนี้นี่บ่มีหาซื้อก็บ่มี
คือคั่งมันก็หายาก คั่งแท้แท้ก็บ่มีแล้วเนาะ
ครับบ่มีแล้วผมมือนี่
อันนี้จ้างเด็กน้อยเด็กน้อยเขาจะได้ก็กับไฟเก้ากับไฟไหม้กับห้ากับบาทเข้าก็ห้ามา
อืม อื ม ครับ อ่ะ นี่พี่น้อง แต่ก่อนเราก็สิใช้คั่งแบบโบราณเนาะพี่น้องเนาะใช้ด้ามมันนี่
ทางโบราณ
บัดทีนี้คั่งมันก็หายาก
โอ้ยเฮาดีเจอว่าแบตตัวอย่างที่บ่เตยเว้า
บัดนี้เพิ่นก็เลยเปลี่ยนมาใช้ ใช้กับไฟ ไฟแก๊สเรานี่พี่น้อง
ก็ไฟแก๊สก็ไฟแก๊สทางนี้แหละ
ไฟแก๊สเรานี่เรามาทุบมาแชไฟแช็กเรานี่พี่น้อง
ไฟแช็กเขานี่ครับไฟแช็ก
มาทุบ ทุบเอาพลาสติกมันพี่น้องเอ้ย แล้วก็เอามาใส่แทนคั่งพี่น้อง โอ้
ดีสุดยอด
ผู้ใดคิดค้นขึ้นมานี่กับไฟแก๊ส
คิดเองมาเนี่ย
คนแรกนี่เอามาลอง เอามาลองว่าเถาะ แต่ก่อนก็ถุงยางพันพันซุบน่ะเนาะ
เอาลองเบิ่ง ครับ
ทุ่งยางบ่อยู่ไหน
เออครับแม่น
พวกพวกทุ่งยางพวกอันพลาสติกอันนี้บ่อยู่
ครับ อ๋อ
บ่สู้กับไฟแก๊สบ่ได้สู้
เออ
ครับ
นี่บ่ได้
แนวใกล้เคียงแม่นแผงหินหินไฟแช็กเหมือนเมื่อก่อนแผงเหลืองนะครับแต่ก่อนนั้นอันนั้นก็แน่นอนด้วยกัน
อืม ครับ อ่ะ นี่ล่ะพี่น้อง วิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเรื่อยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็อันไอ้นั่นน่ะไอ้ซุปเปอร์ลีนซุปเปอร์ลีนคือแท่งพลาสติกที่สร้างมาจากประเทศนอกอันนั้นก็ได้การนั่น
อื ม
แต่ส่วนมากบ่มีดอกของผมครับ
แท่งแท่งกลมกลมใหญ่ใหญ่อะเนาะเอ
แมนครับแมน
อ
ของผมมีนี่
อือ ๆ ๆ ๆ นี่ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง ใส่ด้ามแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้ของดีซะแหมบัดนี้
เอาได้ของดีแล้วว่า
เรียบร้อย
เป็นไม้สองสีต่างหากเดี๋ยวสุดยอดตัวนี้งาม
ซั้นพี่น้อง คักแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับ
ย้านแต่คนมายืมบาดนี้งามบ่
<laughs> ผมยอมคนยืม้
โอ ย นี่ล่ะพี่น้อง
ยอม
อะ มา
พอรับอยู่ดีแล้วบัดมานี่โอ้
มาฮอดหม้องฮอด นั่นเราก็ต้องมีของติดไม้ติดมือไปเด้อพี่น้องเอ้ย ได้จักอันแล้วก็จั่งค่อยสิมาเบิ่งอีก
งามรับประกันให้คือเอาไปรถฟันแล้วหันมันบิดมันเบี้ยวมันเป็นยังไงไม่ดีเอาคืนมา
โอ้ รับประกันพี่น้อง อะ
ฮอตซ่องเทือระเบียนดังไม่ให้เลยเล่นไม่ให้เลย
ด้ามก็ไม่ดู ขนาดแท้
ไม้ประดูไม้ประดูแขนกระมอก
โอ้
มันจะไม้เป็นไม้สองสีมันจะสวย
คักคักคักพี่น้องเอ้ย
งามแม่ประดูงามกว่าไม้พะยูงไม้ประดู่หัวหน้าลงทุนเติมอีกห้าสิบบาท
ไม่
ไอ้สเปน
โอ้เคลือบมันบ่
ไอ้แลกเกอร์ครับแลกเกอร์เคลือบเงาน่ะนะ
โอ๊ย ผม ผม ผมบ่มักแหมพ่อ
บ่อ๋อ
แบบว่า
เอาไปธรรมชาติโลด
ผมมักธรรมชาติดิบดิบนี่นะ
เออครับ
ถ้ามีน้ำมันเฮาคัดคักๆแล้วเอาน้ำมันทาก็ได้
น้ำมันมะกอกแล้วสุดยอด
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทสให้เบิ้งนี่
ครับ
ถ้ามันก็เล็กใกล้เกินแล้ว
ผมยัง
ส่วนมากเฮาเอาไปแล้วมันมันก็ลอกออกก็เฮาบ่ทานี่
ผมผมมัก ธรรมชาติ ธรรมชาติน่ะนะ
เออ
มัน มันเงาธรรมชาติ มือเราจับดู๋ดู๋อะนะ
อืมแม่นอยู่
แม่น
คักนะ อ่า พี่น้อง
อันนี้เฮาจับไปจับมามันก็ดำ
ครับ
เพราะเดือนสองเดือนก็เริ่มดำแหละเพราะว่ามันถึงเหื้อมือเขานี่ล่ะ
ครับ อืม ขั้นตอนการชุบมีดแล้วก็ใส่ด้ามใส่ฝักหยังเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บาดนี้
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
อ่า พี่น้อง ขั้นตอนคัดมีดพี่น้องเอ้ย คัดพร้อมเอาคมพร้อมพี่น้อง อืม
ผมเอาเนื้อได้นะ
พี่น้อง
ครับ
อันนี้ทดลองได้เลยพี่น้อง
ถ้ารับเอาเนื้อแห้งแห้งโหดก็หันอีก
โอ้
แต่ส่วนมากไอ้ที่ผมรับมีดผมจะคือวัดที่ที่ขนนะแค่นะครับผมกันได้เลยนะดึงผ่าจ้วลงไปเลยคือจบนั่นแหละผมเอาแบบนั้นผมรับมีด
<laughs> พี่น้อง เอามีดโต้ขนหน้าแข้งโกน
เออครับ
โกนหน้าแข้งพร้อมบัดนี้พี่น้อง
จนเอาพวกแหละผมผมน้ำยาจะเอา
แม่นได้ครับได้
คือมองตัวพวกแหละจน
โอ้
อืม
กลได้ว่าได้ว่าว่าว่าอีหลีตัวนี้นั่น
อืม
ครับ
ครับเขาจะเอาน้ำลูกปลากระถากเลย
บัดขี่รถไปกลางทางมันกระเพ่งกระเจ้าครัวครัวอยู่มันแก้ไปครัวครัวนั่นกระเจ้าก็ได้แล้ว <laughs> ผมมีมีดอยู่ได้
<laughs>
มีดปกติใหม่ๆได้นี่จะได้ได้ฟาดได้กินเซ้ยแบบนี้โอ้ยว่าผมมีมีดเอาไปจากสร้างนี่คือคนมาพร้อมนี่
อ่ะพี่น้อง นี่
คือเห็นกระเจ้าครัวงัวครัวครัวยุ่นกลางทางแล้วแวะเข้าไปรถ
เออ
เขาว่ากระเจ้าว่ามีมีดแล้วได้ซีนไปกินฟรีนี่ก็ได้เลย
พี่น้อง มาตรฐาน
มาตรฐานนั่นนี่
ระวังที่มือเจ้าของอะแล้วบาดนี้
เห็นไหมถ้ามันถ้ามันเข้าแล้วเข้าฟันนี่จูบจิ้วจิ้วเข้าไปรถเลย
เออไม้มันก็บ่ฉีกไปเนาะ
อ่า
อ่าพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ขั้นตอน
บ่ต้องย่าน
ชุบมีดเอาคม แต่งให้เรียบร้อยพี่น้องพร้อมใช้
พร้อมไซส์อันนี้ครับ
นี่ อืม
บางครั้งอันฟันจนได้ด้ามพาด้ามนึงจังเอาคืนเขาก็จะเอาไป
<laughs> อ่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาจังไดก็ เข้ามากด
ครับติดต่อได้
เข้ามาติดต่อได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้มาเล่นบ้านเม่นใหญ่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดกลุ่มตีมีดพี่น้องแล้วก็มาเห็นมีดเพิ่นนำแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ มาบ่ถูกมื้อพี่น้องเอ้ย มาบ่ถูกมื้อมื้อที่เพิ่นตีมีดมาพ้อแต่มื้อเพิ่นซ่อมมีดเพิ่นแต่งมีดพี่น้อง ก็เลยเสียดายอยู่แต่มื้อนี้ก็เบิ่งการแต่งการนั่นเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งซะก่อน แล้วก็สิมีมีดนี่พี่น้องนี่มีดที่เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ล่ะ มีแต่งามๆมีเหล็ก เหล็กแหนบเหล็กผาน แล้วก็เหล็กตลับลูกปืนพี่น้องอันนี้ของพ่อพ่อหยังก็พ่อ
พ่อรัด
พ่อรัดอ้าว บ้านเมียนใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดสนใจเอามีดมาแก้ทรงก็ได้บ่พ่อใส่ทรงแบบใดพ่อ
ได้ ได้
แก้จังใดลักษณะจังใด
แก้ก็คือว่า <coughs> อยากเอามาตัดไม้เฮ็ดไม้คือทรงทางนี้ก็ได้
อ่า อ๋อครับครับ อืมอันอันนี้ทรงทรงมีดนี่เป็นเฉพาะของบ้านนี้
แมนแมนครับแมน
อืมครับ ทรงหัวตัดเด้เขาเจ้าเอิ้นนี่
มาตัดครับ
ทรงตัดพี่น้องเอา
อยากได้อีแก้วหน้าหมาก็ได้เฮ็ดเฮ็ดให้ได้หมด
โอ้ได้เบิด
<coughs> ได้หมด
อืมนี่แหละพี่น้อง ก็พอเฮ็ด
หรือว่าจะได้มีดก็เฮ็ดได้มีดแหลมนี่ก็ได้
อืมมีด
วาดรูปหมา
มีดแหลมมีดหมอ
มีดหมอมีดอย่างไรหมด
อืม ได้เบิด นี่แหละพี่น้องผู้ใดสนใจก็มาเด้อพี่น้องอยู่บ้านเมียนใหญ่พี่น้องเอ้ย มาถามรถงานพอรัดพี่น้อง อันนี้หนุ่มดงมะกุ้มกะสิเอาอยู่ดอกพี่น้องจักอันอยู่ ได้มาแล้วนี่อยาก ได้อันนี้ละตินี่พี่น้องเอ้ย พอได้ไปใส่ เราต่อก็บ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ยยังอยากได้มีด
เอาเอาไปโซ
<laughs> ยังอยากได้มีดเอ้า เดี๋ยวจังใดก็คันมือใดมือ โอกาสดีๆสิมาเบิ่งมือพ่อเพิ่นตีมีดพี่น้องเอ้ยสิพามาเบิ่งตอนขั้นตอนการตี
ตีทุกมื้อบ่ตีแต่วันศีล
อืม อืม
สิบห้าค่ำนี่ไม่ไม่ตี
เริ่มเริ่มยามมื้อเช้าตียามมื้อเช้าแม่นบ่ครับอืม
แมน เราเริ่มเลยตีนี้
ครับผมจะได้ออกมาเบิ่ง
ตื่นขึ้นมาห้องกัดล้ำรถคำแม่นบ่ได้ไปไสนี่ก็ตีเขา
อืม ครับ อืมครับครับ
มื้อนึงก็ได้อยู่ประมาณถ้าเฮ็ดผู้เดียวนี่ก็สามเล่มสี่เล่มได้อยู่
สามเล่มสี่เล่มได้อยู่อืมครับ
อันนี้อันนี้ก็ได้สองเล่ม
ก็มีมีมีลูกค้าสั่งเรา
แมนครับ
สิมีแต่ออเดอร์เข้ามาเนาะส่วนมากก็
แม้ว่าส่วนมากก็ลูกค้าทางไกลมาสั่ง
อืมอืม
แล้วก็พวกพวกกันเพิ่นเป็นพระเป็นอย่างเพิ่นก็มาสั่งคือกัน
เราก็ ครับ อืมเราก็เฮ็ดไว้แหน่เฮ็ดไว้จักดวงสองดวงอืมครับ
เฮ็ดไว้แน่ ถ้าบ่หยัง บ่หยัง
ก็มา
บางคนถ้าได้อยากได้ด้ามไม้ขยุงก็ห้าหมา
อืม
เพราะว่าสร้างบ่มีบ่มีไม้ขยุงเฮ้อ
ครับ อืม
ส่วนมากมันสิเป็นไม้แก่นขาม
อืมๆ
ไม้ประดู่ปะนั้น
อ๋อ ครับครับ เอา
ไม่ไม่เข็ง
ผู้ใดสนใจสิจั่งใดก็ทักเข้ามาในช่อง YouTube หนุ่มดงมะกุ้มหรือเพจหนุ่มดงมะกุ้มเด้อพี่น้องเอ้ยสิพาออกมาชม มาเบิ่งโรงงานหม้องเพิ่นตีเพิ่นหยังพี่น้องเอามื้อนี้บ่เห็นการตีพี่น้องเอ้ยเห็นแต่ตัวพ่อเพิ่นก็เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าหนุ่มดงมะกุ้มสิพาเข้ามาครับผม
ตี ตีความเสา
หนุ่มดงมะกุ้มก็ขอขอบคุณหลาย ๆ เด้อที่มากดแชร์กดไลค์ให้มาเป็นกำลังใจให้ครับผม สวัสดีครับ